ค่ะ สวัสดี Hana นะคะ เดี๋ยวนี้ครูแก้มจะมาสอนอัดวิดีโอนะคะ อย่างแรกเลยนะคะอ่าก่อนอัดวิดีโอเนาะครูแก้มเห็นในคลิปนะคะ เขามีการให้แนะนำตัวเองนะคะ Hana ต้องแนะนำตัวเองตามนี้นะคะ Hello my name is นะคะ ชื่อจริงนามสกุลตัวเองนะคะ My nickname is Hana นะคะ ชื่อเล่นนะคะ nickname คือชื่อเล่นนะคะ Hana I am in P one slash six I am in P one slash six นะคะ อันนี้คือการแนะนำตัวเองนะคะ ต่อมาคำถามแรกนะคะ ในคลิปวิดีโอบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องมีคำถามก็ได้นะคะ ให้เราอัดไปเลยว่าคำตอบคืออะไรนะคะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ What's your favorite toy ใช่ไหมคะ Hana ก็อัดแต่ตรงที่ตอบนะคะ ของเล่นชิ้นโปรดนะคะก็คือ My favorite toy is a doll. My favorite toy is a doll นะคะ Hana ก็ตอบไปเลยค่ะ Number one my favorite toy is a, a doll นะคะอ่า number two นะคะ เขาให้ดูรูปภาพนะคะ What color is the pen? เราก็ตอบไปเลยค่ะ Number two the pen is red นะคะ Number three นะคะ What color is the book นะคะ ในที่เขาให้ดูนะคะ เป็นสีเขียว เราก็ตอบว่า The book is green. The book is green. Number four เขาถามว่า What's this นะคะ นี่คืออะไรนะคะเพราะว่าเห็นเป็นกระดานบอร์ดเนาะ It's a board. It's a board นะคะ Number five has the boy got red hair? Has the boy got red hair? เด็กผู้ชายมีผมสีแดงไหมนะคะ เราก็ตอบ No he hasn't. No he hasn't นะคะ Number six นะคะ Where is the pencil นะคะ pencil อยู่ที่ไหน เราก็ตอบเลยค่ะ It's on the table. It's on the table. เรียบร้อยแล้วนะคะ วิชาหนึ่งนะคะ วิชาแรกนะคะ เป็นวิชา bookwork นะคะอ่าอย่างแรกเลยทวนก่อนนะคะ Hana อัดอันแรกนะคะ Hello my name is ชื่อจริง Hana My nickname is Hana. I am in P one slash six นะคะอ่ะต่อมาเราพูดเลยค่ะ Number one my favorite toy is a doll. Number two the pen is red. Number three the book is green. Number number four it's a board. Number five no he hasn't.
Number six is on the table. เสร็จเรียบร้อย นี่คือหนึ่งคลิป แค่นี้เลย แนะนำชื่อตัวเองปุ๊บ อัดแต่คำตอบนะคะ เดี๋ยวครูแก้มส่งไฟล์ให้ด้วยนะคะ เรามาถึงอีกหนึ่งวิชานะคะ อีกหนึ่งวิชาก็อัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เราก็มาเริ่มต้นที่พูดเหมือนเดิม คือแนะนำตัวเอง Hello, my name is ชื่อชื่อจริงนามสกุล My nickname is Hana. I am in P one slash six นะคะ ง่ายๆ Phonics นะคะ uh, number one ค่ะ part one เขาแบ่งเป็นสาม part นะคะ แบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะคะ What letter what sound นะคะ Number one what letter what sound ให้บอกว่าเป็นตัวอะไร แล้วบอกว่าเสียงอะไรนะคะ Number one เราตอบเลยค่ะ เราอาจจะตอบเนาะ Number one part one number one Mister F ออกเสียงเลย ออกเสียงว่ายังไง Number two Mister H Number three Mister L เออเออเออ Part two เขาให้ดูรูปภาพแล้วบอกคำศัพท์นะคะ อ่าดูรูปภาพก่อน What's the word นะคะ เป็นรูปคนแรปอย่างนี้นะคะ What letter มันตรงกับตัวอะไร ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร What sound และเสียงเสียงของคำขึ้นต้น เสียงของตัวอักษรที่ขึ้นต้นในรูปภาพนี้คือเสียงอะไรนะคะ เราก็อัดเลยค่ะ Number one what's the word rap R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  Number two ugly U อ่ะอ่ะอ่ะ Number three virus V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  Part three A F A F F นะคะ เป็นการรวมเสียง Number two อะ เออ อะ เออ L แค่นี้เอง เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแก้มทวน phonics ให้นะคะ ว่า Hana ควรอัดอะไรบ้างนะคะ Hana อัดอย่างนี้ค่ะ แนะนำตัวตัวเอง Hello, my name is My nickname is Hana. I am in P one slash six อ่าช่วง phonics นะคะ อันนี้ก่อนอันแรกเนาะ Part one number one Mister F Number two Mister H Number three Mister L เออเออเออ Part two number one rap Mister R er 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 Number two ugly Mister U ah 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 Number three virus Mister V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  นี่แค่นี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยเนาะถามครูแก้มได้อีกนะคะ คือสิ่งที่จะบอกก็คือ Hana ต้องไปท่องให้ได้ว่าแนะนำตัวเองก่อนอันดับแรกเนาะ แล้วก็เขียนเลยวิชาแรกวิชา bookwork ใช่ไหมคะ เขียนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนจากสไลด์ครูแก้มก็ได้ เขียนเลยเราจะพูดอะไรบ้างนะคะ เราเขียนแต่คำตอบเนาะ แล้วเราก็พูดตามข้อเลยค่ะ number one ตอบ my favorite toy is a doll อย่างเงี้ยค่ะ เราเขียนมาจนเสร็จเนาะ เหมือนกันค่ะ phonics ก็เหมือนกันนะคะ ไปท่องให้ได้ว่าแนะนำตัวเองยังไง แล้วก็เขียนนะคะเอ่อ phonics จะแบ่งเป็นสาม part เนาะ ที่คุณที่ teacher อดัมเขาเขียนมาให้เนาะ จะแบ่งเป็นสาม part นะคะ นักเรียนก็ part one number one คำตอบอะไรนะคะ เขียนเอาจากสไลด์ครูแก้มก็ได้นะคะ โอเค อันนี้คือคลิปที่ครูอัดให้นะคะ บ๊ายบาย